สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ CentralWorld มีคนมานั่งรอแล้วอ่ะ เผื่อเวลาไว้เลยประมาณ 1 ชั่วโมง ทุกคนดูไส้ คือมันเดือแบบคิดได้ไงอ่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปบุกร้านขนมจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังดังมากเลยที่ CentralWorld ร้านนี้นะคะอยู่ที่ตลาดจริงใจค่ะ จะอยู่ที่ชั้น 1 ด้านล่างนะคะ วันนี้เราจะไปตามกันว่ามันอร่อยอย่างที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่า เพราะว่าร้านนี้อ่ะคนต่อคิวเยอะมากๆ เยอะมากๆ เยอะมากๆ เราเห็นแล้วค่ะ เริ่มมีคนมายืนรอแล้ว
และนี่ก็คือร้านขนมแม่รำไพจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ ขนมที่ทุกคนจะต้องมาต่อคิวรอกันยาวขนาดนี้ เพื่อเมนูเด็ดของเขาเลย นั่นก็คือทองม้วนบ้าบิ่น และทองม้วนกรอบห่อทองม้วนสดค่ะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้นิ้งจะพาไปดูกัน ทองม้วนบ้าบิ่นนะคะ ก็คือเขาจะทำบ้าบิ่นแบบใหม่ๆร้อนๆเลย เอาไปห่อด้วยทองม้วนกรอบค่ะ ส่วนทองม้วนกรอบห่อทองม้วนสด ก็ตามชื่อเลยค่ะ ม้วนสดจะอยู่ด้านใน ม้วนกรอบอยู่ด้านนอก แล้วเวลาทานเขาก็จะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆใส่กล่องมาให้ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใส่ไส้อะไรบ้าง มีทั้งมะพร้าว ลำไย ข้าวโพด กล้วย ช็อกโกแลต บอกเลยว่าอร่อยทุกไส้ค่ะ
เฮ้ย ปลอมมาก
ร้านนี้เปิดเวลาเที่ยงตรงค่ะ แต่ว่าจะเริ่มรับคิวตอนเที่ยงครึ่ง และให้ซื้อได้แค่คนละ2กล่องเท่านั้น นิ้งก็ไปตอนเที่ยงครึ่งพอดีนะ แต่ว่าคนรอเยอะมากเลย ใครที่หิวๆเนี่ยก็สามารถช็อปร้านข้างๆก่อนได้นะคะ มีร้านค้าจากหลายๆจังหวัดเลยค่ะ และแล้วบ่ายโมงครึ่งเราก็ได้ทานค่ะ
เมื่อกี้นะคะเราโชคดีมาก เจ้าของร้านเนี่ยเขาตัดคิวให้ซื้อ 3 กล่องตรงที่นิ้งพอดีนะคะ จากตอนแรกเนี่ยเขาขายที่ 1 กล่อง 60 บาท 2 กล่อง 100 นะ ตอนนี้ก็คือทุกกล่องเนี่ย 60 บาทหมดเลย วันนี้นะคะนิ้งสั่งทองม้วนบ้าบิ่นไป 2 กล่อง แล้วก็มีทองม้วนกรอบห่อทองม้วนสดไส้ลำไยด้วย ลำไยนะเขาให้มาเป็นแบบลูกๆเลยอะไม่ห่วงเลยอะ อันนี้คือมะพร้าวลำไยนะคะ ชอบอ่ะ ฉันชอบอันนี้ ชอบอันนี้ที่สุด อันนี้คือทองม้วนบ้าบิ่นค่ะ มันจะเป็นหนึบๆทุกคน เนี่ยมันคือไส้บ้าบิ่นอยู่ข้างใน มันจะหนึบๆ แล้วข้างนอกมันจะเป็นทองม้วนกรอบห่อไว้ คือมันเดือแบบคิดได้ไงอะสิ่งที่ชอบเลยนะบ้าบิ่นไม่หวานทุกคนทั้งตัวบ้าบิ่นแล้วก็ตัวทองม้วนเองนะคะหวานน้อยกว่าขนมไทยอื่นๆที่เราเคยเจออะไอ้ทองม้วนตรงเนี้ยแล้วก็มาใส่ไส้บ้าบิ่นข้างในอะรู้สึกว่าโอเคเลยปกติอันนี้ไม่ค่อยทานขนมบ้าบิ่นค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแป้งมากเลยอะแล้วก็มีแต่แบบแป้งกับมะพร้าวอะไรเงี้ยแต่พอมากินตัวเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันได้อีก texture หนึ่งมันได้ความเป็นแบบหนึบๆเหมือนโมจิอะแปลกใหม่ดีแล้วก็แบบเข้ากันได้กับทองม้วนอร่อยดีใครอยากจะมาทานนะคะก็คือเผื่อเวลาไว้เลยประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงนี่คือเป็นอย่างต่ำนะคะถ้าคนเยอะก็อาจจะต้องรอนานกว่านั้นไปอีกใครไม่อยากรอเชิญไปที่เซ็นทรัลบางนาค่ะมีอีกหนึ่งสาขาที่เซ็นทรัลบางนาก็คือโซนตลาดจริงใจแต่ว่าอาจจะไม่ได้รอนานขนาดนี้
มีคนทำคนเดียวแอบได้ยินมาแอบได้ยินเมื่อคืนนี้บอกมี
จริงเหรอ งั้นถ้ามีคนทำคนเดียวก็คืออาจจะเหมือนกันทั้งสองสาขา นี่คืออะไรคะ
ไส้ทะลัก
ทองม้วนไส้ทะลักใช่ไหม
อืม